สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรัตน์ฎาวรรณ ศรีคำ ชื่อเล่นชื่อปีใหม่ ชั้นม.5/3 เลขที่16 ตอนนี้หนูมีคะแนนอยู่ทั้งหมด 14 คะแนน ต้องแก้อีก 4 ข้อเป็น 18 คะแนนค่ะ เริ่มเลยนะคะ <coughs> ขั้นตอนแรกค่ะ เขาบอกว่า x ใช่ไหมคะ มันจะเข้าหา 2 ทางบวกค่ะ ซึ่งแสดงว่าก้อนนี้เนี่ย มันต้องมาก x เนี่ยต้องมากกว่า 2 แน่ มันต้องเป็น 2 จุดตึ๊ดๆๆที่มันเข้าหา 2 ใช่ไหมคะ แล้วก็แสดงว่า 2 ที่ลบอะไรมากกว่า 2 ก็คือมันจะติดลบอะค่ะ อันนี้ติดลบ เวลาเราถอดออกมาเราก็จะถอดแบบใส่ลบไว้ข้างหน้านะคะ โอเคค่ะ แยกตัวประกอบนะคะ นี่จะดึงลบออกมานะคะ เพื่อให้มันเป็น x ลบ2จะได้ตัดกัน โอเคค่ะ แทนค่า แทน x เป็น2นะคะ แทน x เป็น2ลบ10โอเคครับ ข้อนี้ตอบลบ10นะคะ ต่อไปค่ะ ขออนุญาตขยายให้ เล็กลงนะคะ ตึ้ง ต่อไปค่ะ ข้อที่2นะคะ ก็คือเราจะหา ลิมิตเขาไม่ได้บอกนะคะว่าฝั่งบวกฝั่งลบ เราก็ต้องหาทั้งสองฝั่งค่ะ <coughs> อันนี้หา ฝั่งลบกันนะคะ แทนค่าได้เลยค่ะ ก็จะเป็น1ส่วน ลบ2บวก1เป็นลบ1อันนี้จะเป็นลบ1นะคะ ต่อไปหาฝั่งบวกนะคะ ฝั่งบวกค่ะ แทนค่าได้เลยค่ะ ก็จะเป็น4ลบ5ก็เป็นลบ1มีค่าเท่ากันหาลิมิตได้ก็เป็นลบ1นะคะ <coughs> ต่อไปค่ะ 3เขาให้หาลิมิต x เข้าใกล้3นะคะ หาฝั่งลบค่ะ ก็คือจะใช้สมการนี้ 4นะคะ ต่อไปค่ะ หาฝั่งบวกนะคะ หาฝั่งบวกใช้อันนี้นะคะ <coughs> โอเคค่ะ แทนค่าได้เลยนะคะ ก็จะเป็น รูท16ก็มีค่าเท่ากับ4หาลิมิตได้ อันนี้เป็น4นะคะ ลบ1บวก4มีค่าเท่ากับ3ค่ะ ข้อนี้ตอบ3นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้น่าจะ conjugate เก็บไว้ก่อนนะอันนี้ก็ไม่เอา เหลือกี่ข้อนะตึ๊ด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  หาอันนี้แล้วกันนะคะ ได้ครับ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เขียนก่อนเลย เขาให้หาลิมิตที่ x เข้าใกล้4นะคะ เราแทนค่าไปแล้วมันก็จะเป็น0 0 0อุ้ย นี่ แบตปากกาหมดหรือเปล่าครับ โอ้ นี่ หืม หืมหืมหืม หืม รู้สึกแปลกๆนะคะ โอเค น้องยังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่ก็อาจจะหมดอีกสักพักนะคะ โอเค เราจะรีบแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา conjugate เลยนะคะ โอเคครับ ข้างล่างนะคะ อันนี้อย่าลืมใส่วงเล็บนะคะ ก็เป็น9ลบ x กำลัง2ลบ7นะคะ โอเคค่ะ เราก็จะรีบทำเลยนะคะ ก็จะเป็น4ลบ x ติดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายเราก็จะมีตัวมาตัดกัน โอเคครับ แล้วก็ข้างล่างนะคะจะเป็น 16ลบ x ยกกำลัง2นะคะ อ้าว ขอโทษค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น4ลบ x ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด3มีความรู้สึกเหมือนแบตจะหมดนะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตสักครู่นะคะ นี่ แป๊บนึงนะคะ หนูว่ามันไม่น่าหมด แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ ยังได้อยู่นะคะ 3บวกรูท x กำลัง2ลบ7นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น4ลบ x 4บวก x นะคะ โอเคค่ะ ตัดตัดตื้อแทนค่าค่ะ จะเป็น3บวก16ลบ7เหลือ9ในรูทก็จะเป็นถอดออกมาเป็น3นะคะ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็น4บวก x นะคะ ส่วน8ค่ะ เท่ากับ6ส่วน8นะคะ 3 3เป็น6โอเคค่ะ6ส่วน8ที่คูณอยู่กับ8ตึ้งตึ้งตัดคำตอบคือ6ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเอาข้อนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องแสดงว่า f 1เนี่ย มันจะเท่ากับลิมิตของ f(x) ที่ x เข้าใกล้1นะคะ โอเคค่ะ เราหาลิมิตก่อนแล้วกันนะคะ ลิมิตเราจะหา x เข้าใกล้1ฝั่งลบก่อนนะคะ ก็จะเป็น a x กำลัง2บวก1แทนค่าค่ะ ก็จะเป็น a บวก1นะคะ a บวก1แค่นี้นะคะ แล้วก็ต่อไปจะมาหาฝั่ง บวกกันนะคะ ฝั่งบวกก็จะเป็น อันนี้น่าจะ conjugate ด้วยนะคะ ก็จะเป็น x ลบ1ส่วนด้วย x ลบ1สุดท้ายก็เหมือนเดิมแป๊บนึงนะคะ ขอเวลาสักพักนะคะ โอเคครับ แล้วเราต้องทดลองนิดหน่อยนะคะ อ๋อ เดี๋ยวมันจะตัดกัน โอเคค่ะ ได้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น x ลบ1นะคะ ก็จะเป็น x ลบ1เหมือนกันค่ะ ข้างบนเราคอนไป แสดงว่าข้างล่างก็ต้องติดคอนด้วย บวกนะคะ ข้างบนเรา conjugate นะคะ ข้างล่างก็ต้องมันคูณบนคูณล่างเนาะ ตัดตัดค่ะ ก็จะเป็น1ส่วน1บวก1รูท1บวก1ก็เป็น1ส่วน2ค่ะ ซึ่ง fx เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหานะคะ เพราะว่า fx มันก็อยู่ในลิมิตที่ x เข้าใกล้1ฝั่งลบแล้วนะคะ แล้วก็จะเอา2สมการมาเท่ากับกันค่ะ a บวก1นะคะ แล้วเราก็จะได้ a เท่ากับ1ส่วน2ลบ1นะคะ ก็จะเป็น1ลบ2ก็จะเป็นลบ1ส่วน2ค่ะ แล้วเราก็จะคูณกับ ค่อยหา 2a นะคะ เราก็จะเป็น2ที่คูณอยู่กับลบ1ส่วน2ตัดตัดก็จะเป็นลบ1ข้อนี้ตอบลบ1ค่ะ ขออนุญาตเช็คตัวเลขแป๊บนึงนะคะ อันนี้ลบเวลาคอนจะเป็นบวก ตืดตืดตืดโอเคนี้ตัดตัดนะคะ โอเคครับ1ส่วน2ตืดตืดโอเคค่ะ อันนี้เป็น a บวก1ถูกแล้วนะคะ A บวก1โอเคครับ ข้อนี้ตอบลบ1เสร็จแล้วนะคะ 4 ข้อ ขอบคุณค่ะ